สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
ตรงนี้นะคะเหมาะสำหรับการประกอบกิจการค่ะทุกท่านเป็นที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะคะ เนื้อที่ขนาด 53 ตารางวาค่ะ เอกสารสิทธิ์ นส.3ก อยู่ติดถนนคอนกรีตค่ะ ติดกับสวนสาธารณะบ้านศรีไค อยู่ในชุมชนค่ะ เดิมเป็นอู่ซ่อมรถนะคะ สามารถทำธุรกิจต่อได้นะคะ เปิดร้านค้าได้ค่ะ อยู่ในแหล่งของชุมชนเลยนะคะทำเป็นหอพักก็ได้ มีนักศึกษาพักอยู่เยอะเลยนะคะ อยู่ติดกับหอพักบุญพรมและหอพักบัวแก้ว ด้านหน้าเป็นสวนสาธารณะค่ะ สามารถออกกำลังกายได้นะคะ ราคา 1,150,000 บาท ค่าโอนคนละครึ่ง อยู่บ้านศรีไค ตำบลศรีไค อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมแปลงจริง ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป นัดหมายวันเวลาล่วงหน้านะคะ และไปดูแปลงจริงด้วยตนเองค่ะสำหรับวันนี้ JK โนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ